ข้อ ห้าสิบ เขาให้ A B C เป็น หนึ่งถึงเก้า ที่สอดคล้องกับสมการนี้ แล้วก็ถามว่า A บวก B บวก C เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็ก่อนอื่นเราจะหาค่า A ก่อน ก็ย้าย สอง ตัวนี้ไปลบทางขวา ก็เนื่องจาก สอง ตัวนี้เป็นลบทั้งคู่ เพราะฉะนั้นค่ามากสุดของตัวนี้จะเกิดเมื่อ B กับ C เป็น หนึ่ง ทั้งคู่ แล้วก็ค่าน้อยสุดของตัวนี้จะเกิดเมื่อ B กับ C เป็น เก้า ทั้งคู่ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เราจะหาค่า A ที่คูณกับ ห้าสิบหก แล้วอยู่ระหว่าง สอง ตัวนี้ ก็จะเห็นว่าถ้า A เป็น เจ็ด เนี่ยจะได้ผลคูณเป็น สามเก้าสอง ซึ่งอยู่ระหว่าง สอง ตัวนี้ แต่ถ้า A เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ เจ็ด เนี่ยค่ามันจะอยู่นอกช่วงนี้นะ ก็จะได้ A เป็น เจ็ด ก็เอา A เป็น เจ็ด ไปแทนตรงนี้ ก็จะได้ผลคูณเป็น สามเก้าสอง ก็ย้าย สามเก้าสอง ไปลบทางขวา ก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ นะ ก็ตัวเลขน้อยละ ก็ลองแทน B กับ C ที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงดู ก็ถ้า B เป็น สาม เนี่ย ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบเอ็ด บวกกับ สาม ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะ จะเห็นว่าถ้า B เป็น สี่ ขึ้นไปเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเกิน ยี่สิบสี่ ละ และถ้า B เป็น สอง ลงมา ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นได้อย่างมาก สิบสี่ C มันจะเกิน เก้า ก็ไม่ได้นะ ก็จะได้ B เป็น สาม C เป็น สาม เพราะฉะนั้นค่าตัวเนี้ยก็เท่ากับ เจ็ด บวก สาม บวก สาม ก็เท่ากับ สิบสาม นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สิบสาม นั่นเอง